ถ้าทุกคน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะอยู่อย่างมีความสุข สามัคคีความ ปรองดองแล้วก็ความสุข นะสามอย่างนี้ เป็นหัวใจ ของสังคมที่ถ้าปฏิบัติได้เนี่ยก็จะเป็นสังคมที่มีความสุข อาตมาเคยระลึกอยู่เสมอแล้วก็ สอน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รุ่นหลังๆเนี่ยก็คือความเคารพความให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของสังคมเลยนะผู้ที่จะให้เกียรติซึ่งในสังคมหนึ่งๆก็จะมีอยู่เยอะก็คือ เอาไปคำว่าใบสูงกว่าก็ตั้งแต่ คือคนที่เกิดก่อนสัก1 ปีเป็นต้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ ส่วนคนที่วัยต่ำกว่าวัยอ่อนกว่าก็เป็นน้องนะเป็นลูกเป็นหลานก็ว่ากันไปก็ถือว่าเป็นเด็กกว่านะเราก็ ให้ความสำคัญ ให้คำแนะนำนะให้ความเมตตาให้ความเอาใจใส่อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้นก็ในสังคมหนึ่งๆเนี่ยก็จะมีคนในวัยเดียวกันก็มีไม่มากในหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอหนึ่งในจังหวัดหนึ่งก็ตามเนี่ย คนในวัยเดียวกันนี่ อาจจะมีสัก ไม่ถึง 4-5% อาจจะไม่ถึงก็ได้ เพราะฉะนั้นคนในวัยเดียวกันเท่านั้นที่ควรจะ ทะเลาะกันได้ นะคือควรจะเอาชนะกันได้ ส่วนคนที่อยู่ในวัยสูงกว่าในวัยอ่อนกว่านะสูงกว่าก็คือให้ความเคารพให้การ ให้เกียรติ นะเรียกว่า ถ้าจะเอาหลักธรรมมาจับก็คือเป็นความสุภาพความอ่อนน้อมถ่อมตนนะซึ่งข้อนี้ ไม่เสียหายนะ ท่านเปรียบเทียบเหมือนต้นไผ่ เรียกว่าอาณาจักรกอไผ่ต้นไผ่นี่เป็นต้นไม้ประเภทลู่ลมไม่ว่าจะลมมาแรงขนาดไหนต้นไผ่ก็ เอ็นเอียงไปตามกระแสลมแต่พอลมมรสุมผ่านไป ต้นไผ่ก็จะกลับมายืนตระหง่านเหมือนเดิม ส่วนต้นไม้อื่นๆที่เข้มแข็งยืนต้านลมเนี่ยก็จะพังพินาศเพราะฉะนั้นลักษณะสังคมคนก็เหมือนกันนะ ถ้าแข็งมาก อ่อนไม่เป็นเนี่ยมันก็จะเหมือนลักษณะ ต้นไม้แข็งนี่แหละ อาตมา ได้ถือปฏิบัติข้อนี้อยู่เสมอนะว่า ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนและก็การให้เกียรติเนี่ย จะทำให้เกิดความปรองดองผลสุดท้ายจะนำไปสู่ความสุขเป็นเรื่องที่ปฏิบัติแล้วให้ผลทันทีนะ ไม่ต้องเข้า ไปเรียนมาจากสำนักไหนนะ ขอให้เกิดสิ่งนี้จากหัวใจจริงๆจากความคิดแรกที่เป็น ภาษาพระทางหลักธรรมก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐินี่นะ ถ้าเกิด ด้วยจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนี่ก็สามารถจะปฏิบัติได้แล้วก็ สังคมนั้นจะอยู่อย่างมีความสุข ทุกสังคมไม่ว่าจะเป็น ชนบทหรือในเมืองหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยนะถ้าทุกคน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะอยู่อย่างมีความสุข
ค่ะ
เจริญพรอันนี้ก็เป็นหลักสำคัญที่ควรจะปฏิบัติเจริญพร
กราบสาธุ โดยที่ช่วงนี้นะคะที่ประเทศไทยเนี่ย พี่น้องของเราที่ประเทศไทยเนี่ยต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด-19 นะคะอย่างยิ่งซึ่งพวกเราก็เป็นห่วงกัน ขอกราบขอโอกาสหลวงพ่อช่วยให้ข้อคิดและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยของเราในประเทศไทยด้วยค่ะ
เจริญพรเกี่ยวกับ เรื่องโควิดก็ ต่างก็ ห่วงใยทั้งตัวเองทั้งผู้อื่น <laughs> ทั้งตนเองก็ทุกคนก็ให้ความห่วงใย ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอาตมาได้ พูดอยู่เสมอตั้งแต่มันมีโอกาสตั้งแต่ปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้จะมีการให้พรกันทุกเทศกาลเลยนะวันโกนวันพระนั่นก็วันสำคัญวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาอย่างนี้วันวิสาขะวันปีใหม่สงกรานต์ก็ให้พรกันปีที่แล้วนี่รวมทั้งปีนี้ด้วยเนี่ยอาตมาว่าการที่เราเอาชีวิตให้ปลอดภัยได้ ถือเป็นของขวัญอันล้ำค่าในโอกาสที่เกิดวิกฤตเรื่องเกี่ยวกับโรคแพร่ระบาดนี่นะ เพราะงั้นวิธีปฏิบัติก็น่าจะเป็นไปตามที่มาตรการที่ทางภาครัฐ พิจารณาแล้วเห็นว่า ควรจะเป็นมาตรการที่ปลอดภัยที่สุดก็ปฏิบัติตามอันนั้นการอยู่ในสังคมที่ไม่อยู่ในสถานที่แออัดอย่างประเทศไทยเราเป็นสังคมเกษตรกรรม ทั้งกระบวนการนี่นะก็จะเป็นอาชีพที่ปลอดภัยก็คือเราไม่ต้องไป วิ่งหา ปัจจัยสี่แล้วมาแลกข้าวอะไรอย่างนี้นะมาแลกเสื้อผ้ามาแลกยามาแลกที่อยู่อาศัย เพราะงั้นเราสร้างเอาเลยดีกว่านะสร้าง อาหารเลยผลิตอาหารก็คือปลูก ผักปลูกอะไร รับประทานกินเองอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะปลอดภัยเชื้อโรคด้วยแล้วก็เพราะงั้นอาชีพเกษตรกรนะเกษตรกรรมนี้น่าจะเป็นทางอยู่รอดของมนุษย์ของสังคมในระยะยาวนะก็จะเป็นความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนนะ ก็จะมีความสุขตลอดเพราะงั้นที่ท่านทูตถามมาเมื่อสองประเด็นนี้ก็น่าจะการใช้ชีวิตแบบไม่ใช่สันโดษนะแต่ว่าอยู่อย่างที่ห่างไกลจากสังคมคนหมู่มากนี่ก็น่าจะทำให้ชีวิตมีความปลอดภัยสูงแล้วก็นำไปสู่ความสุขด้วยนะเจริญพรก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะขอให้ทุกคนโชคดี นะทั้งเราทั้งเขาด้วยเจริญพร
ค่ะกราบขอบคุณมากค่ะ